สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็น้องหลีดเข้าครัว เฮ็ดกินหยังเด้ เฮ็ดกินหยังน้องหลีด แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
ตำบักถั่ว ลืมใส่บักนาว
ลืมใส่บักนาว มื้อนี้ก็ยังบ่ทันมีไผมาพี่น้อง มีแต่ทีมงานครอบครัวซุมเฮานั่นแหละ แซวๆ กันอยู่ แต่ไคดอกพี่น้องเอ้ย หลายคนแหน่ ไผก็ยากไผยากมัน แต่ว่าซุมเฮาก็อยู่ส่ำนี้ก็โอเค เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้อยก็ขึ้นมาดอก
ชิมดูไหมจ้ะ
ซิมเบิ่งดู ฝีมือเมียน่ะ ซิมเบิ่งดู จะได้ฮู้จักรสชาติ โอ้ โอเค
เผ็ด
ส้ม
ส้
มบักเผ็ด
ส้มบักเผ็ดอีกพร้อม แม่นกินลาบ แต่ก็เป็นหยังนี่แหละพี่น้อง ข้าวแลง ไปไสลูก
จักจะมาหยิบแกงหยิบแจ่วนะ
โอ้ย ธันวาน้อยเอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อ
มากินในชูหยังน่ะ
เอาหมูให้น้องแหน่ เอาหมูเอาซี้นมัน
หมู หมู
หมูให้เพิ่นก็เถียง
แจ่วมาแล้ว กระตุกมาแล้วแจ่วอีก
มาพี่น้อง มากินข้าวแลง
สบายดีป่าลุง
โอ้ย ทำหน่อยลูก คันเลย
สบายดี แฮมน้อย เฮ็ดหยัง ไผขี้ดื้อยกมือขึ้น
สื่อเหมือนกับหมู
โอ้ เอาใหม่ มาเบิ่งก่อนป้าลุง
ปานี่กับ
อ่ะ ยืน ยืน ไผขี้ดื้อยกมือขึ้น
เดือนธันวาก็เลยสื่อ
ไผขี้ดื้อยกมือขึ้น โอ้ อยากหยังลูกเอ้ย
เขาว่าอยากกิน
มา มา ยังบัดนี้
กินลาบ
กินกะหล่ำกะหลิ่มก็เอามาเลยนี่
มันเอาสับ ลาบมาเลย
กินข้าวที่มี
กินไปละ
จักจันน่ะ กินเถอะ ว่า
คือมืออย่างอื่นนะ น้องอีกหน่อย
ย่องตัวเอง
เนี่ย ถ้าบ่ย่อง เขาก็ย่องตัวเองแต่ว่า สบายดีพี่น้อง ถ้าก็อาบน้ำแล้ว
อุ้ย คนงานจำแซ่บเลย
ก็เดี๋ยวมันเป็ดก่อน ให้มันกินหมูน่ะ
เอามา
เอาดาดหาก็ได้ เอากินหมูหาก็ได้ มันพอ
น้องหลีคนงามตำบักถั่วแซ่บป่ะลุง
ตะกี้ก็หลีว่าคันถ้ามีเงินหาเฮาเอาใหายดอกเงินแต่ว่าเอาไม่หนักนะ
ให้เหมาะเลยแล้วคนอยากห่องาม
โอ้ยงามมันสุดยอดสุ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 ด
มันจะติด
จักจันเนี่ย บ้าขางซี่เหรอ
แล้วก็จานขวาแบบ ไปกินจักรจันทร์
ไปทางไหนก็ไปพี่ อยู่ข้างในข้าง
ใช่กินจักรจันทร์อยู่ เดี๋ยวดิ
คนมา
แต่ว่ามาสั่งมา
เนี่ยบ่ มันคอที่บ่อุ๊บคอไว้นะจันก็
อ๋อ
เรียกมาก่อน
ข้อเนาะ
บอกใต้บ่ จังหวัด
เอามาสิมาบ่ สิมานอนพี่บ่
อันสิแม่ อันคือสิแม่อยู่
ลงมา เอ๊ะเบิ้ง
แล้วก็
บอกใต้
วัดมาจ้ะ
ไปจากนั้น
ก็มันไงจ้ะ
มาป้ามามาป้าขึ้นเขามา
นั่งเริ่ม
โอ้ยแต่กันกู กูก็มา ลืมฮอดคำลืมฮอดขันหมากเว้ย
นี่แก
ขันหมากอยู่เพื่อนเป็นยายนวลกูแล้ว
ขึ้นนะ
จ้า มามามา
มาใส่
โอ้ย
เขา
เจ้าอย่าไปนะแม่ก็ยาประกอบตัวถิ่นหิดอยู่พอไปซุ่มมาอยู่น้ำลูกเฮา
ยังมาอีกเนี่ย
กินกินอยู่น้ำกันกินน้ำกันลูกเอ้ยอยู่น้ำกัน
มาปูมา
กิน กูภูมิใจเลยลูกหลานเห็นเนี่ยนี่กูภูมิใจหลายมีมาช่อยกันแบบนี้กูก็เบิ่งกูคืนนี่กูก็ยังอันนั้นอยู่ หากได้หาคืนพอดีเองเฮ้ยฮะ
เข้ามาใช่
มากินมากิน
ซี่แล้วเนาะ
หาคืนกูบ่ทันกู ก็ขอบคุณคนไทยกูสมบูรณ์หาคืนทำดาวเอ้ยป่านะกูก็สูงเมื่อคืนนี่ครับก็ไปเต้นจนแจ้ง
นอนบ่เจ้า
ปฏินอนนะจนแจ้งกองโป่งเผากองบุญไปจะได้ไปนอนบ่มีแต่กูนี่
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องนี้บ่
หอยก็เบิ่งพังเอาเสียงมาตาก็บ่เห็นหู
เอาโอ้ย
อยู่
เนาะมันก็สิคักน้ำมองได้เนาะ
ตั้งตัวเนี่ย
เบิ่งสิกินอยู่
ล้างมือบ่
ก็เลยไปพังเอาเสียงมันว่าซั่น
พังเอาเสียงเฮ้ยบ่เห็นดอกตาเอื้อยนะ
อยากเบิ่งโตมันผู้ใดบ่ได้เบิ่งเสียงมันผู้ใดใด
ว่าอยากเบิ่ง
อืม
โอ้
อาบน้ำโอ้ยว่าบักหลากูคอยแม่ใหญ่แล้วลูกเอ้ยว่าเห็นเลย แต่มือห่ออะ
จักจันทุกปันนะคะเนี่ย
เฮ้ยไปโลด
มาเล็กหน่อย
ว่าไปฟังเสียงมันก็บ่ได้เรื่อง
มือห่อกับส้มมาเขาก็สั่งให้กู
อ่ะเคลื่อนไปถามว่าบักถั่วบักลายหน่อยขึ้นได้หน่อยแท้
ลงมาอาบน้ำข้างเดียวเขาก็ให้ขึ้น
อืม
เมื่อวานนี่ก็มาเอาอันโม่กูบ่ซื้อกูบ่มาเอาอันโม่กูก็บ่โม่กูบ่ซื้อ
ไอ้ ไปยังเห็นยังเนาะ
ไหวปะ
นั่งรถปูทางใดก็ได้ เขารถ
เขามากินหรอกครับนี่
มันจะจักจันแฮะกูกินสิจำทั่ว
เขามากินข้าวเงี้ยๆเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่ยายมานอนน้ำมื้อนี้
ยาก็นอนยาก็ไปสองคืนพี่น้องเอ้ย
ไปดอกพักผ่อนเดี๋ยวมีแห้งกันมา
อืม
เออนอนละคือนอนเลยมื้อนี้
ไปนอนง่ายสับงาบลง
นอนแบบนี้
หูยำรับ
โอ้
กินกิน
กินปูกิน
นั่ง
เอากิน
น้องก็มาสู่ละ
น้องชายคน
เขาไปช่วยยับเขา
ร้านก็ปวดแต่ได้จากไม้พอหักประชุมบ่ไม่พออยู่น้ำเนาะบักกอดบักตาบักกอดปวดเบิดเลยเนาะ
อืม
มาเบิดสามได้พออยู่คนเดียว
นี่มีขวบุญ
เออเจ้ากระจันปู ขัวเอา
มันได้แก้ว
ได้ยินเขาว่าเขาไปหาเอาตัว
ห้ามโอ้ย
อ่อนหาเนี่ยแล้ว
เลย
มันขึ้นมาจับแต่ต้นไม้แล้ว
เนี่ยเขาไม่
เพิ่นเพิ่นอยากงมคือกัน
เอามาจักจันมาเด้อ
เรื่องนะปากเป็นกัน
ลาบ
เป็นผักเลย
บ่กินหมูบ่
โอ้ย
น้ำถั่วยืดใช่
อ๋ออย่าเรียนพ่อไม่แห้งทำยา
ยับเขา
เราขึ้นจุกอันไปซื้อมาใหม่มกจะซิพันหรือบอกมุกขาพันแล้วว่ะไอ้ผลนอนเยี่ยมจองหนึ่งกูหนึ่งก็ทุกกูกับประจับ
โอ้ย
ป้านอย่างได้สิพันบอกแล้วกูให้ว่ามันได้สิพันแล้ว
กินจะทำบ่ดิ
แล้วทำเลย
มันกินเด้อน่ะพี่กินอยู่พี่ไปยังน่ะ
มันก็บืดเด้
ว่าทำเองบอกเฮ้ยรักเธอเองก็กินอยู่
นี่ที่เรากินอยู่
ลูกน้ำลาน
ปีเดียวกันกินดูหาปี
ไม่คันทำผู้เดียวสิกินหาปีบ่ฮอดมันก็ฮอดสิคนแต่ว่าน้ำเย็นบ่แม่นบ่ลูก
บ่แม่น
มาอุ่นหำบักหลานเด้มื้อนี้อยู่นั่นแม่ใหญ่มื้อนั้นเถิงอันนี้ปลาลิ้นดินเต็มหัวกูก็ได้ปลากระลิ่นกินดินก็เพิ่น
มาแล้วปลาอะไรกินดีเลยเพิ่นก็มากแล้ว
เมื่อลืม
เป็นไงเป็นกันน้ำมันอยู่
โอ้ตัวแห้งนะไปนอนทึ่มลงไปจักรับยามนะน้องมือ
ดึงปิดมือ
น้ำหนักไปเลย
ปีมาขาขอลูกนะเสย
ติดไป
หอมเด้อ
เอาสีโน้เลยลูก
เอาน้ำมันต์อาบนะ
ไปเห็นได้อย่าไปหาลูกไปได้
อาบแล้วออกมา
ใช่พ่อสู้ได้สมเห็นมากินข้าว
จากเราจะไปทางไหนจนมา
โอ้ย
เอาอย่างนี้ว่า
จงว่าให้เรานี่ได้สู้
ไป
พ่อสั่นพ่อสั่นแล้ว
กินสิแล้วก็บ่ช้อนดอกแก้วแล้วบ่มี
โอ้ยไปทางไหนบ่ได้บ่ไปทางไหนบ่ได้
น่ะไม่เอา
แล้วโอ้ยไปลาวได้
ที่แกก็ดูดยาอยู่ไม่มีหลายคนวะ
หยุดยาอะไรแล้วสูบเขา
เกี่ยวเนาะ
ดองแคน
ดองหน้าหว่าเขามาคือกันแล้วว่า
สูบลงแขวบ่มี
ลมกันอยู่ดองหน้าหว่า
มันลมมันทางเด้อ
แล้วก็กะร้านข่อยทั้งนั้นก็คือกันแหละลาวอะพักกันนอนนำกันเลย
คือกันแล้ว
เอ็งหกเนี่ย
พวกพัดแขว
เขาก็อาศัยเขาได้ดองเลยว่าเออแม่นแล้วว่ะ
แปลงพันธุ์บางอย่างเนาะ
ว่าใส่ลูกหลานจะเอาใส่ไผว่าเขานั่นแหละ
นี่บ่
ห้องแม่ลูกอ่อนมาโป
จักตะกี้เขาเห็นอยู่
ใส่เขาว่าซื้อนั่นซื้อนี่
ลูกบ่อยนะแหละ
เขาภูมิใจนะโตเขาภูมิใจน้ำเจ้าเด้อว่ะ
อืม
บอกเขาเจ้า
รับจำ
ยากว่ะ
เจียว
ยังลูกโอ้ยเอาจักรจันทร์เลย
โอ้ยมันทั่วฉันยังเลย
ชื่ออย่าง
บ่ได้ถามแล้วแม่ก็บ่ถามแหละรักก็ว่าสุพัง
จักกูแบบพี่น้องกันทางเคยหลานนี่
พี่น้องก็เคยด่า
แม่เคยหลานเนี่ยมันจักแล้ว
เออแม่นั่นแหละ
เคยด่านะเอากันอยู่
บาวชิ้นของเจ้า
เอา
แม่บาวชิ้น
ขโมย
เออ
แรงขโมย
เออ
เราเป็นนายไส้ได้มึง
เออ
นายไส้
ไม่ใช่เขา
หรือนายไส้อะไร
น้าพอจังดีเลย
พอจะดีเงินกับเราเป็นเคยอะโอ้ยลุงมือกับกู
เฮ้ยลูกกูได้หอม
โอ้ย
ให้ดมแล้วไปนะสู
อืม
ดมให้ดม3 บาทดม3 บาท
จะแม่นจักความเนาะ
ตัวมือเลยตัวมือ
อ่ะจะดมอีกบ่ลูกบ่ได้บ่ให้ดมคำหูเด้อแม่ว่ะคำหูเด้อ
นี่นี่แม่แปลงจ้ะ
เออ
นี่ไปพิษบ่
ยังว่า
แพงแพงแพงมานะแม่อย่ามานะแม่มาให้แม่ดมอีกมาดมแก้แม่เนี่ยอะเบื้องได้สิดมน่ะโอ้ยเบื้องนี้อีกเด้โอ้ยมาหอมแต่เด้ย่าเอ้ยมีหน่อยได้เธอเอ้ยมีหน่อยตัวเดียวได้อยู่นะแถวนี้บอกบอกได้มีหน่อย
น้าหมูผ่าผ่าละมา
มีหน่อย
มีหน่อยมีหน่อยตัวเดียวได้สูนี่หนากูบ่คือมีได้นี่หนาโน่นนี่
ฝากหน่อย
ใส่หมวกคนแห่งขากแล้วนี่น่ะน่ะยังจงเจาะจงเจาะอยู่เป็นอะไร
ไม่ใช่ตัวแรกตัวปัดแล้ว
ไปสร้างงุ้มดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดเลยนะ
ไม่จะซื้อคน
โอ้ยอยากแห้งแต่บ่มากินนะแม่นี่นะให้แม่ดมแก้มนี่นะเฮ้ย
ให้กับว่ามักซีบ่
เฮ้ยกินพอปานนันนาน
มันก็ใส่
เมื่อวานเนี่ยกูกินสะใดก็เอามาให้กูโอ้ยสวยอันนั้นมันแซ่บกว่าเฮ้ยแกงมัน
มันปล่อยดีเนาะ
เออ
ปล่อยนะ
จมหาแต่ร้านนั่นแหละ
มันขนาดมันเนาะ
เมื่อวานนี่เขาวุ่นกูก็แล้วกูให้โทรให้ไล่โทรพงโทรมันวุ่นเขาไปเรียกเขาจักคืนนี่กูก็หูจักน้ำแม่เฒ่าบักงอดน้ำมาโมบุญข่อยคือเห็นเจ้าอยู่ในข่อยคือเห็นเจ้าอยู่เจ้าเห็นข่อยอยู่ไสไปเห็นคอนเมียบักมอดเราว่าโอ้ยแม่นข่อยเป็นแม่เฒ่ามันเราอ่ะกูก็เลยว่าเขาบอกห้ามมาหอดแล้วบอกเออมาแล้วเราอ่ะกูก็โอ้ยภูมิใจหลายว่ะ ภูมิใจนำอันนั้นหลายเลยว่ะ
บ่ได้เป่าก็ออกร้อยถ้วย หุ่นจักจั่นยังอยู่ กินผู้กิน
กินจักจั่นเลย
กินอยู่บ่ มันกินจักจั่นสิเนย มือกินจักจั่นคนหล่อ
บ่เนาะ เฒ่าน่ะบ่มากินข้าว
อีหลีบ่นะ
เขาเจ้าเนาะ
ตอนนั้นท่านมา
พวกเขาเจ้า
ไปไสเด้
กินเนื้อเนาะ ซอยเลย
ปู่น่ะบ่ได้มาเด้ มื้อนี้หมอส่วง หมอของเวียกหมอเด้ แจกข้าวแม่เฒ่าหมอเฮ้ยมื้อนี้
นี่
เออ หมอก็
เลิกแล้ว เลิกแล้วเขาก็นอนอยู่ จะแจกกับพร้อมกันแล้วก็เขามันตั้งมื้อวานนี่ มันเขาก็ทอดทาน
ตั้งมื้อนี้นางน้อยจะไปว่าดีมากที่มื้ออื่น
สองคำมื้อนี้แล้วบอกแม่
ใคร
ทางนั้นน่ะ แต่ว่าเขาเฮ็ดครัวงัวน่ะไว้
แม่น
แต่เมื่อวาน
งัวน่ะเขาไว้แต่วานโลดได้ กลางเว็นโลดได้น้องหอยปังน่ะ
สิว่าแล้วได้ เราเป็นคนว่า
เมื่อวานนี่เขาก็เริ่มงานเมื่อวานนี่
แม่น
คันว่างานบุญก็คือกันเด้
มื้อนี้
เขาก็
เขาก็เริ่มล่า เริ่มงานวานนี่
แม่น
มื้อนี้เขาตั้งมื้อนี้
มื้อนี้นะสองค่ำแหละ อันมื้อนี้เป็นมื้องาน
เออ มื้องานได้มื้อนี้ มื้ออื่นเป็นมื้อจังประทาน โอ้ย หิบขึ้นมา เอาขึ้นมากินข้าวบ่เอา บ่สูบ่ดูตากู
เฮ็ด
อีดีโอ้ย
มาไหม
พ่อมึงไปใส่น้ำกู
เออ
มาที่พี่น้อง
มันกินแล้วเด้ ลีดก็ได้
ฮะ อันนี้ก็พะลา
ทุทุทุ
ทุทุ
ไปทราบงง
เห็นพ่อสู้อันเด้อมาให้เรามากินข้าวบัดนี้เรามาก่อน
เนี่ยแล้ว
ก็กินข้าวทำนี่แหละข้าวนั่นก็ได้
เบิ่ง ก็จะไปใช้ก่อน ก็บ่ได้มาบ่
พ่อซุ่ม
เบิ่งคือปาดให้
มันก็หวนอยากมาเลยบัดนี้พ่อยังบ่ได้ขึ้นมา มันจะกินก็กิน แม่ว่าอยู่นำน้องซะลูก เผื่อพ่อซุ่มลูกมันค่ำมืดเลย แม่จะไปนำปู่ เขาก็ปวดเลือดและค่ำมา
ยังวะ
กินอยู่บ่ชื่อน้อยเอ้า
เฮ้ยพี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ มาเลย มาเลย
มาแล้ว
เร็วพี่น้อย ข้าว
โอ้ย
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่มารับชม พ่อใหญ่อ้อยมาแล้ว
พี่น้องมาแล้ว ได้กันออกแม่น บักหล่ากัน พ่อ
มาเบิ่งนะ
อยู่กรุงเทพฯก็เลี้ยงไว้เด้ออีแม่ แล้วถามได้ โทรบางแรกนี่ บักหามมาแล้วบ่อีแม่ฮอดแล้วได้ลูก ฮอดแรงบ้านนี่ ดีใจนำน้อง
ไปล้างมือไป ไปล้างมือ พ้อกันคลิปหน้า
บักหามบ่ได้เฮ็ดงานบ่ โอ้ย วันที่